อย่าบอกแฟนเรานะว่าวันนี้นี่มาเที่ยวกับเธอ เดี๋ยวมันจะมาเจอตอนที่เราเมาแล้วจะวุ่นวาย ฉันจะปิดเครื่องนี้ไม่ไลไม่โพสและไม่รับสาย วันนี้ขอเมาไม้ แล้วออฟไลน์ไปเลย
สวัสดีค่ะเซ้นซ์ การช่างส่งมอบงานหลังคาเปิดปีกสามด้านให้ลูกค้านะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเข้ามาพร้อมกันทั้งสองคันเลยนะคะ เป็นกลุ่มลูกค้าโดรนเพื่อการเกษตรค่ะ หลังคาเปิดปีกสามด้านมีประตูยกขึ้นทั้งสามด้านนะคะ ภายในกลุ่มไม่อาจสเปคมาตรฐานที่ในกลุ่มลูกค้าโดรนเพื่อการเกษตรนิยมใช้งานกันค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ส่งมอบงานให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ